แยกออกไหมว่าปีโป้สีไหนเป็นรสชาติอะไร เริ่มเลย
อุ้ยกลิ่นมันคุ้นเคยมากอ่ะ กลิ่นเหมือนสี ขาววะขาววะ
อ่ะลองชิม
พอกินแล้วรู้สึกว่าเปลี่ยน เป็นสีม่วง มีกลิ่นองุ่นนิดหน่อยอ่ะ
มั่นใจว่าอันนี้คือสี
ม่วงแน่นอนครับ100%
ถูก
ไม่ส้มก็แดงอะแต่คิดว่าส้ม มันมีความเปรี้ยวอะ
ทายว่าเป็นสี
สีส้ม
ถูกต้อง
ดมดม
มีความ fresh fresh มีความรู้สึกว่ามันเหมือนสีเขียวอะ หรือมันแดงวะ แอปเปิลหรืออะไรสักอย่างไหมสีเขียว เขียวจริง
บางคนแยกไม่ออกใช่ไหม เราไปหาคำตอบมาให้แล้วทาง European Food เจ้าของปีโป้ บอกรสชาติของแต่ละสีไว้ว่าสีขาวรสลิ้นจี่ สีแดงรสสตรอเบอรี่ สีม่วงรสองุ่น สีเขียวรสแอปเปิ้ล สีส้มรสส้ม แล้วทุกคนแยกออกไหมว่าสีไหนรสอะไร